แน็ก ชาลี แจ้งความสัมพันธ์กับเก๋ไก๋สไลเดอร์ เรียกแฟนได้ยัง งานนี้นะคะหลายคนจับตามองระหว่างยูทูบเบอร์สาวอย่างสาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ กับหนุ่มแน็ก ชาลี ล่าสุดแน็กไปออกรายการแฉนะคะ ซึ่งก็มีมดดำคชาภาและคุณดีเจดาด้าค่ะ ยิงคำถามเกินรัวๆเลย เกี่ยวกับเก๋ไก๋สไลเดอร์ว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นไปโยนโบลิ่งด้วยกัน แน็กตอบว่าคือเขาชวนไปเล่นโบด้วย ก็เลยแบบว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะ และทางดีเจดาด้าถามว่าเรียกเป็นแฟนได้ไหมแน็กก็บอกว่ายังยังตามจริงเนี่ยเรารักสไตล์คล้ายๆกันในการทำงาน ความคิดคล้ายกันนะ ไม่ได้คุยกันทุกวันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้พัฒนาถึงการเป็นคนสนิทของใจค่ะ อย่างไรก็คงต้องติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ